อาการเป็นยังไงดีครับคิงไซส์เนี่ยอาการเป็นยังไง
มันก็พูดเที่ยวปะ
อ้าวร้องไห้ผมกระทืบนะ
ไมเนอร์เป็นไรไมเนอร์ไมเนอร์เป็นไรอะ
ใครเหยียบตีนครับ
ฮะ
ฮะอ๋อฮะ ใช่ไม่ใช่
ได้ลิลลี่
คิงไซส์เป็นเป็นอะไรถึงยุบเหรอครับ
มันมันพูดได้เหรอ
อ๋อ
แป๊บนึงเลย
ก็สาเหตุ
อยากคุยด้วยเหรออยากคุยด้วยเหรอจ๊ะอยากคุยด้วยเหรอไม่คุยด้วยหรอก อ้าว เอมิลี่ถามดิเขาไม่เขาไม่ตอบกูอะ
ไม่ได้ยิน
แล้วทำไมไม่พูดอะครับยุบแล้วพูดไม่ได้เหรอ
ไม่มันพูดได้เหรอ
พูดได้ทำไมอะมันพูดไม่ได้เหรอ
มันเป็นพวกเรื่องคำตัดสินหรือคำตอบของแอดมิน
อ้าว แอดมิน
อ๋ออ๋ออ๋อ เรียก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 คิดมาเรียกคิดมาหน่อยเรียกคิดมาหน่อย
เก็ตเก็ตเก็ตพี่เสือพี่เสือพี่เสือโดนนะอย่างเงี้ยพี่เสือ
พี่เสือ พี่เสือมาแล้ว
พี่เสือมาแล้วอ่ะ
โดนนะ
พี่เสือมาแล้ว
พี่เสือโดนนะอย่างเงี้ย รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
บอกพี่ต้องไปบอกพี่ตูนให้หาทีมงานเพิ่มนะคิดหน้าบ้านคนเดียวไม่น่าไหวอะ
จะคิดสั้นแล้วไปก่อนนะ
คิดน่าจะหัวหัวปั่นอ่ะวันนั้นตีกันสี่สี่แก๊งอ่ะ แต่ลำบากใจนะเป็นทีมงาน
แต่ไม่เกี่ยวกับว่าเขาทำงานไม่ทันนี่
เขาไม่ทันจริงๆไมเนอร์อย่างไอเบิร์ดที่อาวุธ อาวุธเออเออแล้วอาวุธไปกับ skin อะแล้วพอออกตู้ก็ยังไม่ได้อาวุธอะ จนต้องไปใช้หมัดเปล่าเล่น story ต่ออะ
ต้อง
แล้วเขาก็กดปิด ticket ไปแล้วอะ
ต้องถามเพิ่ม
เห็นด้วยครับปิด ticket ไว้น่ะ
ปิด ticket บ่อยมาก
ต้องรอพี่ตูนเรียกรออย่างเงี้ยแกจะเรียกรอบใหญ่อยู่ เพราะว่าเหมือนว่าแกก็พูดอยู่ว่าเรื่องเนี้ยคิด ทำงานไม่ทันจริงๆมันเร็วแล้วแหละแต่ว่ามันมันไม่ทันจริงๆอะทำงานเร็วนะทำดีแหละแต่ไม่ทันอะบางทีแบบตัดสินใจผิดพลาด ก็โดนคนเดียวอีก ไม่ใช่ robot ด้วยไง
แล้วก็ แบบเล่น story อย่างเงี้ย คำตอบที่ได้จากเขามันไม่ค่อยโอเคอะ สมมติว่า ยู เอ็กซ์ อุ้ม king size อยู่ แล้วไปเติมน้ำมันหมอขับมาชนปั๊ม ได้รีเมค ให้คำตอบว่าหมอคอมไม่ดี
อืม
ไปชวนปั๊มรักชาติปั๊บไอ้วิลลี่
ยู เอฟได้รีเมค
ชวนปั๊มก็รักชาติป่ะใช่ไหม มันคือพวกรักชาติป่ะ มึงไม่เคยมึงไม่เคยชวนปั๊มที่ที่เก่าอ่ะ
ผู้กอบกู้อ่ะ
คือพวกรักชาติแล้วมันต้องมารีเมคไง
ตอนนี้ก็ค่อยอยากไปเรื่อย
จำได้ปะมึงเคยเจอไหมเหตุการณ์
หมอหมอมาชนปั๊มเนี่ยนะคะ
อันนั้นหมอชนนะ
หมอทำได้ไหม
อุบัติเหตุมันก็ต้องนับเป็น
ถ้าโดดลงรถแล้วปล่อย อันนี้มันผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันมันมัน ถ้ามันไม่ได้เกิดด้วยความที่แบบจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจชนปั๊มก็คือใครก็มัน มันก็รีเมคได้นะสำหรับผมที่ผมที่ผมคิดอะ
แต่ฮงซุนบอกว่าตำรวจชนปั๊มเหมือนกันของเขาไม่ได้รี
อืม
ออกสุด
อันนี้แจ็คกี้หมายความว่า ในความคิดของแจ็คกี้คือมันรีเมคได้ถูกไหม
มันมีสองกรณีครับก็คือมีกรณีที่แบบชนแล้วแบบ คนขับตายด้วยอะคนขับที่ขับมาชนอะตายอะนั่นคือได้รีเมคถูกไหม อันนี้ผมเล่นมานะ
ตั้งใจชนอ่ะ
ใช่แบบตั้งใจชนอะได้รีเมคแต่ว่าถ้าสมมติว่าคนขับแม่งกระโดดลงรถแบบไม่รักชาติอะก็คือให้รถมันไปชนปั๊มอะ
อันนี้
อันนั้นอะปกติ
อันนี้ครับเอาอย่างนี้ แล้วแล้วถ้าไมเนอร์พูดว่าคำตอบที่เขาให้มาคือคอมหมอหน่วงเนี่ยหมอก็เลยแบบภาพไม่ตรงไปชนปั๊มรถระเบิดได้ ได้รีเมคใช่ไหม ถ้าไมเนอร์เนี่ยขับรถไล่เคสอยู่เนี่ยคอมหมอหน่วงมาชนรถไมเนอร์เนี่ยไมเนอร์ได้รีเมคแบบ เขาไล่ไล่ใกล้ๆกันได้ป่ะแบบมารีเมคมามาไล่ใหม่ได้ป่ะ เพราะว่าคอมหมอหน่วงนี่
อืม
ไม่ใช่ความผิดไมเนอร์ที่ขับรถตามไม่ทันนี่ ทำไมมันถึงได้รีเมค take สองเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคอมหน่วงอะ
ก็มองได้หลายมุมอะ ไม่แล้วก็ต้องถามอีกว่า ยู เอฟ ผิดอะไรครับใช่ไหม
ยูเอ็มไม่ได้ผิดอะไรครับแค่ทำไมไม่ปล่อยให้เล่นไปตาม ตามเกม
ไม่เขา ticket ไปหรือเปล่าครับ น่าจะ ticket ไปนะถ้าถ้าเป็นงั้นอะ ถ้าอยู่ดี
ก็ยูเอ็มน่าจะ ticket ไปแล้วเขาตัดสินว่ารีเมคเพราะว่าเขาหมอไม่ดี
ของเราที่เราที่เราเล่นมาเฟิร์กของพวกที่เราไอ้บุ๊กที่เราเจอมาก็คือมีสองกรณีถ้าสมมติว่าตั้งใจชนอ่ะก็คือไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่คือถ้าถ้าแบบ
แต่ถ้าสมมติว่าแม่งไม่รักชาติอ่ะแบบก็คือเอาตัวเองออกมาจากปั๊มอ่ะกระโดดลงจากรถอ่ะในขณะที่รถมันพุ่งไปที่ปั๊มอ่ะอันนั้นอ่ะได้ถูกปะ
ใช่มันมันมีสองกรณี
ใช่
ก็เขากระโดดลงจากรถก็คือเขาตั้งใจชนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับอันนั้นอันนั้นเล่นได้เพราะตัวคนที่ชนอ่ะไม่ตายไง
ฟิลช่วยเคสครับฟิลอยากช่วยเคส
ใช่มันคือช่วยเคสไงแต่ไม่มีปืนไม่มีอะไรเงี้ยมันแบบมันปล่อยตัวเองแบบลงจากรถแล้วให้รถไปชนอ่ะ แล้วเขารอดแล้วเขาก็มาชุบเพื่อนต่ออะไรเงี้ยมันต่อเนื่องไง
แต่อันนี้เขาบอกว่าถ้าไม่ตรงคอมหน่วง
อันนี้มันก็ผิดมันไม่ได้ผิดที่ใครหรอกผิดที่หมอที่เขาไม่ชนเองนั่นแหละครับตรงนั้นแหละ แล้วคำตัดสินอาจจะ ผมมองว่ามันก็ถูกต้องแล้วอะถ้าสมมติว่ามันตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็ตามสมมติว่าถ้าสมมติว่า หมอบอกว่าไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วรอบหน้าเขาก็ชนเหมือนเดิมแล้วก็บอกไม่ตั้งใจเหมือนเดิมส่วนอย่างนี้หน่วยงานคนอื่นมาแล้วบอกไม่ตั้งใจ ก็ ไม่ได้หรอ หรือว่าไงก็ต้องปล่อยไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อย get เท่าไหร่เพราะว่าที่เคยเล่นมาก็น่าจะปล่อยให้เล่นไปตามเกม
น่าจะต้องไปร้องเรียนที่หมอเองนะว่าเพราะว่ามันเสียหายทางฝั่งแก๊งยิงไซต์ก็ต้องไปเรียกร้องเขาเอง
อ่างั้นนี้ครับงั้นในกรณีของของคุณอ่ะอยากถามว่าทำไมถึงเขาไม่ได้รีเมคอะครับในเมื่อตำรวจก็บังเอิญไปชนปั๊มเหมือนกันไม่ได้ตั้งใจ
อืม อันนี้ผมไม่รู้ละเพราะว่าผมเนี่ยผมได้ได้ได้ฟังของคิงไซต์ไงแต่ของพวกซุนเนี่ยผมไม่รู้ละ เพราะผมก็เป็นอริกับมันอยู่ไง
นี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าแบบตีกันหรือว่าแบบทะเลาะกันเลยนี่พูดถึงการตัดสินใจของหลังบ้าน
จริงๆของทีมงานอ่ะไม่ได้ผิดนะครับคนที่ผิดคือหมอนะคิงไซต้องไปเรียกร้องกับหมอนะเรื่องเนี้ย เพราะว่าจะไปโทษทีมงานเรื่องอะไรในเมื่อ
ไอ้ครับกำลังจะพูดว่าเคสเดียวกันกรณีเดียวกันกับการที่หน่วยงานตั้งใจหรือไม่ตั้งใจชนปั๊มเนี่ย
อืม
อ่ะหมอไม่ตั้งใจชนปั๊มเหมือนกันหมอคำนวณตำรวจก็ไม่ได้ตั้งใจชนปั๊มเหมือนกัน
อืม
แต่เคสหนึ่งได้รีเมคอีกเคสหนึ่งไม่ได้รีเมคครับ
อันนี้อย่างที่ผมบอกไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรตรงของฮกซุนมันเป็นยังไงไงแต่เนี้ยถ้าเล่ามาแบบเนี้ยผมก็คิดว่ามันก็ ไม่สมควรที่จะปล่อยให้เล่นต่อ ยังไม่งั้นเขาอ้างแบบคอมไม่ดีทุกคนมันก็พังกันหมดพอดี ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วปั๊มหรือไม่ก็มีอีกวิธีนึงก็คือแก้ไปเลยปั๊มไม่ต้องระเบิด จบ
ไมเนอร์ก็ทำได้นะที่บอกว่าอะไรอะถ้าไมเนอร์ไล่เคสอยู่เนี่ยแล้วคอมหมอหมอหน่วงแบบขับรถดีๆวางไม่ชนไม่ขอ take สองได้ไหม take สองไล่ใหม่ได้ไหมเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นการตัดสินใจว่าแบบ คอมหน่วงแล้ว คอมหน่วงแล้ว แล้วได้ที take สอง
อืมเป็นคิดมันก็ปวดหัวอย่างเงี้ยแหละนะเอาจริงอะ มันมันไม่รู้อ่ะผม ต้องไปลองคุยกับเขาอีกรอบนึงอ่ะลองบอกเขาดู แล้วก็ลองยกเหตุการณ์มาถ้าเขาผิดเขาก็มอบอยู่แล้วนะคนเนี้ย
เขาบอกว่าอะไรนะไมเนอร์จะไม่ตอบอีกแล้วนะเรื่องหมอเนี่ย
ไม่ได้มีการอธิบายเพิ่มเติม เจ๊แต่ว่าเรื่องพวกเนี้ยเราเราเราคุยกับพี่ตูนเราคุยไปบ้างแล้วเมื่อวานก็พี่ตูนคุยกับพวกแจ็คเรื่องกฎเดี๋ยววันนี้เขามาคุยกับเรามั้ง
แล้วเรื่องรถ ก็ก็ใช่ไงถึงถึงถามตั้งแต่แรกว่าพูดได้เหรอเพราะมันเป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งไหนเลยอะ
เพราะว่าตอนแรกตกลงไว้ว่าจะคุยกับพี่ตูน
เอาเป็นว่าที่ยุคนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งไหนเลยครับ
อืม รอรอรออยากอยากโดนไหมอยากอยากแบบอยากยุบเพราะแก๊งไหมอะเหมือนฮกซุนอะเอาไหมเอาไหม ถาม ลองเอาเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ไปไปแย้งเขาดูครับในในที่เวลาที่ประชุมอะ
แยกนะครับเดี๋ยวเราคุย
คน
เราถ้าประชุมรวมก็พูดพูดได้เหรอ เพราะเห็นแล้วแหละว่ามีห้องเสนอแนะอะไรมาพี่ตูนก็บอกแล้วลองไปเสนอดูก็ไม่รู้จะเสนออะไรเพราะมันเป็นที่ ความสงสัยที่แบบ คำตัดสินอะไรพวกเนี้ยพวกกฎ
เดี๋ยวก็ดีขึ้น
ครับ
วิลลี่มึงไปละออแก๊งแตกเหรอ โอ้แรงจังอะวิลลี่มึงก็พูดแรงเกิน มึงแรงไปวิลลี่พอแล้วไปล้อแก๊งแตกทำไมล่ะ ไอ้เหี้ยดิ สันดานนะมึงเนี่ย
วิลลี่โดนมองหน้าแล้ววิลลี่
เออตรงไหน
อะไรนะ มาละ
ไม่มึงไปล้อแก๊งแตกทำไมเขาไปแล้วน่ะโอ้เขา
เออ
เอ้ากูเหรอ
งอนแล้วน่ะ ใช่มึงอ่ะเออทำไมหรอ
เอ้า
เออ
อ๋อไม่ใช่
มึงอ่ะทำไมล่ะ
วิลลี่เหรอ
ใช่มึงนั่นแหละ
เอ้าเขาไปไหนแล้วอ่ะ
แต่อีกแก๊งแตกจริงนะแก๊งนี้ไม่รู้แต่อีกแก๊งไหนอะแตกจริง
อ๋อแต่แกกันนี้ไม่แตกกันนี้ไม่แตกกันนี้ไม่แค่หยอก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 เดี๋ยวเดี๋ยวโกรธกูอีกวะเนี่ยสัตว์
แต่อีกแก๊งแตกจริง <laughs> กดละกดละ
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ไปหาญาติมึงเปล่า
อืม
คุย
ยิงซ้าย
เรื่องเรื่องเรื่องคำตัดสินคิดอะกูก็เข้าใจคิดนะแม่งเหนื่อยไหมไอ้เหี้ย
โนลูกกี่โมงวะ
อยู่คนเดียวอะทำอยู่คนเดียวอะชีวิตอะ
แต่คลิปน่าสงสารนะ อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย พี่ใหญ่มาจากไหนเนี่ยครับ
เออ
เอซแตกปะรู้สึกว่าเอซก็แตกเหมือน
พี่ยาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
กันดิ
ไม่แตกเพื่อนไม่แตกเพื่อนตอนนี้ตอน
ไม่แตก
อะไรอะไรนะ
ไม่แตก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 
ไม่แตกเพื่อนไม่ตอนนี้ตอนนี้ทำอยู่นะตอนนี้
ทำอยู่ทำทำอยู่ปัจจุบันยังรัน
ทำที่ไหนทำ
มีอยู่
อยู่
ที่ไหน
ปัจจุบันยังรันอยู่
พี่มีดพี่เมิร์ดไปไหนพี่มีดพี่เมิร์ดเนี่ย
หืม
เออ
ไหนรัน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 ไหน
ตอนนี้นะเพื่อนตอนตอนนี้ยุคไอ้นี่เพื่อนไอ
ตอนนี้อยู่ไหนวะ
อยู่นี่
ตอนนี้อยู่ไหนวะ
เป็นไรหวัง
เมืองรวยเมืองรวย
เมืองรวยเมืองรวยเพื่อนเมืองรวยอ่ะ
ไม่จริงๆจริงๆเข้าไปเสนอนี่นะเสนอแค่บอกว่าเพิ่มทีมงานหน้าบ้านจบเลย
อืม
เอาจริงอะ
เออ
จบเลยทุกปัญหา เพราะกดเสนอไปหมดแล้วเมื่อวานอะ
เมืองรวย มันแอดมินหน้าบ้านน่าจะน้อยเกินไปคิดไม่น่าไหว
หลังหลัง
เออ
คิด
มัน
บ้านเขาอะ
ตัดสิน
ticket เยอะ
หลังบ้านเขาเยอะนะ
ตัดสินทีนึงงอมทีอะคิดอะ สินทีนึงงอมทีนึงอะชีวิตอะ
เอาต้าริโอไปเป็นแอดมินหน้าบ้านไหม
นะครับ
เออเดี๋ยวเอาพวกไอ้ดาไปเป็นเดี๋ยวนะพวกไอ้ดาไปต้าอะไรเงี้ยนะเซิร์ฟจะได้เจริญเจริญ
เหมาะนะ
เออไอ้ดาอย่างเงี้ยตัวคุยไอ้ดาตัวคุยเออไอ้ต้าไอ้ต้านักเจรจาไง
เขาแล้วเขาเคลียร์ปัญหาเก่งด้วยนะ พี่ต้าเขาเคลียร์ปัญหาเก่งด้วย เออวันนั้นเห็นไปเคลียร์ปัญหาหน้าสอนอตำรวจเขาก็ฟังหมดอะ
เออเห็นปะเออเคลียร์เฉยๆนะยังไม่ได้ด่านะยังไม่ได้ด่านะ
ไม่มีเถียงด้วย ใช่
เออไม่มีคำหยาบสักคำ
ไอ้อ้วนยังทำอะไรวะเพื่อน อ่ะ
นี่ไอวิลลี่วานาชีอ่ะ
ฮะ
อาวานาชีอ่ะ
ก็มี
รู้จักปะ
งานทำกันต่อไหมเนี่ย
มีใต้ดินปะ
อยากฆ่าคนไปดีปะ